สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ ก็ มาดูการ ทดสอบ จุดชนวน ลูกกระสุนปืนด้วยการยิงปืนอัดลมแล้วกันนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วที่ ทำการทดสอบ ลูกปลายไปแล้วมันเกิดพังไปลูกหนึ่งโดยที่หัวกระสุน มันได้หลุดออกไปนะครับ แต่ว่าการ จุดระเบิดของดินปืนแล้วก็แก๊ปที่อยู่ ด้านในยังไม่ได้ จุดนะครับ ก็ถ้าจะ เอาทิ้งหรือเก็บไว้เฉยๆมันก็ คงไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับ ก็เลยจะลองเอามา ยิง จุดระเบิดดูด้วยปืนอัดลมนะครับ ก็ จะทำการ เสียบปลอกกระสุน เข้าไปในลูกฝรั่งนะครับ แล้วก็จะลองยิงดูให้ เข้าจุดที่เป็นแก๊ปตรงนี้นะครับ โดยที่ตั้งไว้ห่าง สัก 20 เมตรก็คือ จุดโน้นนะครับ ก็ทดสอบดูความแม่นยำไป ด้วยเลยแล้วกันสำหรับปืนอัดลมนะครับ ก็การทดสอบปืนอัดลมในครั้งนี้ก็จะเป็น Air Arms S510 นะครับ โอเคครับก็ เริ่มยิงกันเลยนะครับ เป็นการยิงด้วยลูกปืนเบอร์ 2 นะครับ ครับก็ไปดูเป้าใกล้ๆกันเลยนะครับผม ดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็น อย่างที่คาดหวังเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่า เสียงเบามากเลย ก็จุดที่ ตั้งลูกฝรั่งไว้นี่ก็ หายไปเลยนะครับ แล้วมาดูตัวปลอกกระสุนที่ ถูกยิงไปนะครับ ก็ดูเหมือนจะครบองค์ประกอบของการ ระเบิดอยู่นะครับ เพราะว่า จุดที่เป็นแก๊ป ก็แตกไป ปลอกกระสุนก็แตกออกเพราะว่ามีการระเบิดจากดินปืนข้างใน แต่เสียงผมนึกว่าจะดังกว่านี้นะครับ แต่ว่า เสียงเบามากเลย ทีแรกคิดว่าไม่มีการ จุดระเบิดด้วยซ้ำไป ส่วนลูกฝรั่งก็ กระจัดกระจายนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆ ก็จะเหลือชิ้นใหญ่ๆอยู่ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ดูจากปลอกกระสุนนะครับ ฉีกออกด้านข้าง นิดเดียว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แล้วผมจะทำการทดลองมาให้ดูอีก เรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ